คุณหมอสงสัยมากเลยมี skin booster เยอะมากให้เราเลือกฉีดงงมากว่าเข้าคลินิกจะฉีดอะไรดีหมอแตงโมนะคะ คลิปนี้มาสรุปง่ายๆสั้นๆดีกว่า skin booster ให้พวกเราเข้าใจว่ามันคืออะไร ตอนนี้ใช้คำว่า skin booster ได้แบบดาดดื่นเวอร์นะคะในทุกคลินิก ก็คือการแบบกระตุ้นผิวเป็นเป็นการทำอะไรก็ได้ให้เกี่ยวกับงานผิว ทีนี้งานผิวมันจะแบบความหมายมันคืออะไรบ้างเดี๋ยวหมอขอแบ่งเป็นสี่พวกที่มันเป็นสารที่เขาใช้คำว่า skin booster แล้วกัน ข้อหนึ่งก็คือฟิลเลอร์ไฮยาหรือฟิลเลอร์งานผิว พวกนี้มันเป็นไฮยาที่เป็นเนื้อเจลไม่ใช่เนื้อน้ำ คือฉีดเข้าไปแล้วก็ยังก็ยังเป็นฟิลเลอร์อยู่อะ get ไหมแต่เพียงแต่ว่าเป็นฟิลเลอร์เนื้อที่นิ่มมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะฉีดที่ผิวหนังแท้ชั้นบนๆนะคะ เพื่อทำให้ผิวมันดูอิ่มฟูขึ้น ก็มียี่ห้ออะไรบ้างล่ะ เราก็รู้จัก Belotero Revive Skin Whip นะคะ Restylane Vitallife ก็นำมาฉีดได้ แล้วก็มีตัว Profhilo เนี่ยเป็นตัวใหม่ออกมาใหม่นะคะ แล้วก็มีการบอกว่าสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ เดี๋ยวขอประเมินก่อนเดี๋ยวพูดทีหลัง Hydro Deluxe นะของแบรนด์ Nivea ก็ตาม ทั้งหลายเนี่ยใช้ในการฉีดผิวชั้นตื้น หลักๆเนี่ยเหมือนกับวัสดุอะไรก็ตามอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เต่งไม่อิ่มอ่ะ มันก็ดูแบบเหี่ยวๆแห้งๆ แต่พอเราเติมสารเคลือบเข้าไปใต้วัสดุนั้นนะให้มันแบบผิวมันเต่งเหมือนขึงผ้าใบอ่ะ มันก็เล่นแสงอย่างนี้ไง get ไหมผิวมันอิ่มขึ้นมาจากแบบฟิลเลอร์ฟุบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เทคเช่นแค่นี้เอง แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวฟิลเลอร์ไฮยามันค่อยๆสลายหายไปเนี่ย มันก็ประสิทธิภาพของมันก็หายตามตามที่มันหายไปด้วย แต่ทีนี้มันก็มีคนหลายๆคนเนี่ยออกมาพูดว่าฟิลเลอร์ไฮยาเนี่ยมันก็กระตุ้นคอลลาเจนได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ตามงานวิจัยเนี่ย เวลาที่เขาตาม การตรวจผิวว่าฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วอะแล้วคอลลาเจนมันขึ้นเนี่ยเขาดูไปที่แค่สามเดือนเองค่ะสามเดือนเต็มที่ไม่เกินสี่เดือน ซึ่งถ้าบอกว่ามีการกระตุ้นคอลลาเจนได้จริงๆ ควรจะตามต่อไปที่ ตัดชั้นหนังตัดผิวหนังมาเลยที่หกเดือนที่หนึ่งปี เพราะว่ามันควรจะเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนที่ขึ้นไปในระยะยาวถูกไหมคะ แต่ถ้าแค่สามเดือนปุ๊บแล้วดูแค่ว่าเอ้ยคอลลาเจนขึ้นเนี้ย ส่วนตัวหมอแตงโมไม่นับ เพราะว่ามันก็มีงานวิจัยอย่างนั้นแหละว่า ถึงแม้เราจะฉีดแค่น้ำเกลือธรรมดาเข้าไปใต้ผิวทุกคนนะแล้วก็ตรวจดูเลยว่ามีการกระตุ้นการทำงานของเซลล์ไฟโบรบลาสต์ที่แบบใช้ในการสร้างคอลลาเจนจริงหรือเปล่าอะปรากฏว่าแค่ฉีดน้ำเกลือไฟโบรบลาสต์ก็ถูกกระตุ้นแล้วคอลลาเจนก็มีการสร้างแล้วแต่ถามว่ามันจะอยู่นานหรือเปล่ามันก็ไม่อยู่ไงฮะมันก็แค่สร้างปุ๊บแล้วมันก็สลายหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นหมอแตงโมนะฟิลเลอร์ไฮยาหรือฟิลเลอร์งานผิวที่ใช้ฉีดกันเนี่ยหมอคิดว่านะมันไม่ได้ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนอะไรใต้ผิวในระยะยาวของเราอะพอฟิลเลอร์มันสลายไปมันก็คือ หายไปตามตามที่ระยะเวลาของฟิลเลอร์อยู่ ผลลัพธ์คือผิวอิ่มฟู มันเต็มมันอิ่มขึ้นมาจากการที่เราใส่ฟิลเลอร์ที่เข้าไปที่ชั้นผิวชั้นตื้นนะคะ มันก็จะดูเด้งๆประมาณนี้อิ่มๆ ข้อสอง ตัวนี้กระตุ้นคอลลาเจนได้จริงๆ ก็คือตัวสาร biostimulator ในนามหลายแบรนด์ Sculptra ไหมน้ำอื่นๆ กูลิ เอสตาฟิล อัลต้าคอร์ มีอะไรอีก Juvelook นะคะ แล้วก็ตัว Radiesse ซึ่งเป็นสารแคลเซียมไฮดรอกซิลอะพาไทต์พวกนี้เนี่ยอนุภาคของมันเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ใต้ผิวในระยะยาว คืออย่างต่ำเนี่ยหกเดือนถึง หนึ่ง ปีถึง สอง ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่มันอยู่ใต้ผิวเนี่ยนะคะ มันจะไปกระตุ้นให้คอลลาเจนเนี่ยสร้างลายล้อมตัวมันค่ะนะคะ ซึ่งตรงนี้มันต่างจากฟิลเลอร์ไฮยานะคะ เพราะว่ามันมีงานวิจัยที่ทำการทดลองแล้วว่ามันมีคอลลาเจนขึ้นในระยะยาวได้จริงๆ ก็คือดูเป็นไปที่ หก เดือนอะไรขึ้นเลย ผลลัพธ์ของมันคืออะไร พวกกลุ่ม biostimulator หรือสารกระตุ้นคอลลาเจนเหล่านี้คือชั้นหนังแท้มันหนาขึ้นจริงๆค่ะนะคะ มันหนาขึ้นจริงๆ ผิวเนี่ยมันก็จะดีขึ้นตามที่คอลลาเจนน่ะมันถูกสร้างหรือความยืดหยุ่นของผิวหรืออิลาสตินที่มันขึ้นมันก็จะดีขึ้น แต่ผลลัพธ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ หลายปัจจัยมากเลยนะ ทั้งตัวรายบุคคลเองก็ด้วย หน้าเพื่อนสองคนมาพร้อมกันมาฉีดคลินิกฉีดอย่างเดียวกันเลยก็ไม่ใช่แปลว่าสองคนจะได้ผลลัพธ์เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพวกกลุ่ม biostimulator เนี่ยเราจะต้องใจเย็นแล้วเราจะต้องรอให้มันค่อยๆออกฤทธิ์การกระตุ้นคอลลาเจนในระยะยาวของมันเนี่ยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดือนขึ้นไปเลยนะคะ ถึงจะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เป็นถาวรนะคะ ดังนั้นแล้วก็หลายๆคนก็ give up ไปตั้งแต่แบบเดือนแรกสองเดือนแรกไม่เห็นอะไรก็แบบเออไม่เอาเปลี่ยนใจไปฉีดตัวใหม่ฉีดตัวใหม่ตามสไตล์แบบคนไทยใจเร็วใจร้อนอยากรีวิวประมาณนั้นนะแต่ว่าหลักๆก็คืออย่างที่บอกผิวชั้นหนังแท้มันหนาขึ้น คุณภาพผิวมันดีขึ้นมีความ firm ความอะไรต่างๆนะคะ ข้อสามนะคะ โพลีนิวคลีโอไทด์หรือตัวตัว พี ดี อาร์ เอ็น นะคะ พวกนี้ที่รู้จักกันในนามของพวกเรจูรันนะคะ แบรนด์เรจูรันเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเนื้อเจลคล้ายๆฟิลเลอร์ใช่ไหมแต่ว่ามันแป๊บเดียวมันก็ซึมไปแล้ว แล้วก็ที่เขาทำแตกลายกันออกมาก็เป็นเนื้อน้ำเลยคือเป็นน้ำฉีดเข้าไปคือซึมไปเลยนะคะ อย่างเช่นกลุ่มแบรนด์ P-Cell แล้วก็แบรนด์ต่างๆของเกาหลีนะคะ มันก็จะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้นะคะ ที่ชั้นหนังแท้ชั้นตื้นนะคะ ก็เลยได้ในเรื่องของอะไร เรื่องของพวกรูขุมขนค่ะ หรือว่าหลุมสิวในระดับหนึ่งนะคะ ช่วยทำให้ผิวมันดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยในการที่หนังแท้หนาขึ้นนะคะ ไม่ได้ช่วยในการที่หน้าจะอิ่มจะฟูอะไรนะคะ ผิวมันดูเรียบดูเนียนขึ้นนะคะ จะเป็นประมาณนี้ อย่างที่บอกแหละผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลอย่างเช่นเดียวกัน บางคนต้องฉีดหลายรอบ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อสี่ Skin booster ที่ใช้กัน อันนี้เรารู้จักกันมานานมากแล้วก็พวกเมโสหน้าใสพวกฉีดมาเด้หรือว่าฉีดอะไรอะชาแนลเลเบสมีหลายยี่ห้อมากเลยใช่ไหมหรือแม้แต่พวกบอกว่าฉีดไฮยาแต่เป็นไฮยาแบบน้ำอะคือฉีดเข้าไปก็ซึมไปหมดอะแบบเดียวก็คือแบบหายไปแล้วไอ้พวกนี้มันเป็นน้ำฉีดคือมันเป็นน้ำเลยอะตัวเองหลักๆในส่วนประกอบมันเป็นอะไร มันก็เป็นกลุ่ม antioxidant ทั้งหลายค่ะ วิตามินซีวิตามินอี ทั้งหลายโคคิวเทนอะไรที่ตราบใดที่สามารถสกัดมาได้อะเอ็กซ์ส่ง extract อะแล้วก็พวกกลุ่มทรานซามีนก็ผสมเข้าไปได้ แล้วก็อย่างไฮยาแต่เป็นไฮยาแบบสารน้ำอะเพราะฉะนั้นฉีดเข้าไปมันจะซึมเข้าไปเลย มันจะไม่ได้แบบ อิ่มแน่นเหมือนกับข้อหนึ่งที่เป็นฟิลเลอร์งานผิวนะคะ พวกนี้เรานำมาฉีดในกลุ่มที่เราเรียกกันว่าเมโสหน้าใสหรือมาเด้กันมานานเนิ่นผลลัพธ์มันคืออะไร มันไม่ได้ทำให้หน้าอิ่มฟู มันไม่ได้ทำให้ผิวเรียบเนียนอะไรขนาดนั้น เพราะมันไม่ได้กระตุ้นคอลลาเจน เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็จะแบบเหมือนเคลมคำว่ากระตุ้นคอลลาเจนน่ะ แต่ในความเป็นจริงมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แต่หลักการของมันคือเพราะเนื่องจากมันเป็นสาร antioxidant น่ะ มันเหมือนเรากินของดีเข้าไปอ่ะ ผิวมันได้รับสารที่เป็น antioxidant หรือแม้แต่ครีมที่ทาคุณ แต่เราใช้วิธีการฉีดแทนอ่ะ มันก็จะทำให้ผิวเราดูแบบ bright สว่าง กระจ่างใส เซลล์สดชื่นขึ้น เหมือนขับของเสียให้เซลล์อะไรแบบนี้ มันก็จะได้ในแง่นั้นมากกว่า หน้าดู bright ขึ้น หน้าดูสว่างขึ้น พวกเกี่ยวกับความกระด่างกระดำเนี่ยดีขึ้น แต่เรื่องของของผิวอิ่มเด้งฟูเนี่ยไม่ได้ตรงนี้นะคะ ในกลุ่มของข้อสี่นะคะหรือแม้แต่แบบรูขุมขนจะเรียบกริบกระตุ้นหลุมสิวขึ้นมา อันนี้ก็ไม่ได้เช่นกันนะ เอาเป็นว่าสรุปจบนะมีสี่ สี่ตัวเนี่ยที่แบบใช้คำว่า Skin booster แต่มันไม่เหมือนกัน ก็ต้องไปถาม สมมติว่าเราเดินเข้าไปในคลินิกเราก็ต้องถามว่าไอ้ skin booster ที่คุณหมอว่าเนี่ยมันคืออะไร แล้วจำให้ได้ด้วยว่าฉีดอะไร คนไข้หลายคน อันนี้ขอเน้นอีกทีนึงนะว่าคนไข้หลายคนเนี่ยเวลาที่เข้ามาที่คลินิกทั้งหลายเนี่ยจะจำไม่ได้ว่าฉีดอะไรนะคะ ซึ่งมันเป็นข้อเสียเพราะว่า ส่วนใหญ่จะ shopping around พอเรา shopping around ทำให้เรา ไม่รู้ว่าเราฉีดอะไรไปบ้างเข้าไปในหน้าเนี่ยมันงงไปหมดแล้วถูกไหมแล้วหมอควรจะมีความสามารถที่จะตอบได้ด้วยว่าสารที่กำลังนำมาฉีดเนี่ยมันคืออะไรอะค่ะนะคะ แล้วเราก็จดเอาไว้อะค่ะ หรือแม้แต่พิมพ์ในโทรศัพท์ iPhone Samsung อะไรของเราก็ได้ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนที่เท่าไหร่ปีที่เท่าไหร่ในวันนี้เราฉีดอะไรไปกับหน้าเนี่ยเราควรจะเก็บบันทึกไว้ให้หมดค่ะ หรือฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรในปีไหนโบท็อกในเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะเก็บทำเป็นอัลบั้มโน้ตใส่ในมือถือของเราไว้ค่ะ เราจะได้รู้นะคะ ก็น่าจะเข้าใจเคลียร์ง่ายๆมีสี่ข้อฟิลเลอร์ไฮยาหรือฟิลเลอร์งานผิว Biostimulator หรือสารกระตุ้นคอลลาเจนนะคะตัว polynucleotide หรือ พี เอ็น นะคะ พี ดี อาร์ เอ็น นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เรารู้จักกันฉีดกันอยู่เรื่อยๆเปื่อยๆก็คือเมโสหน้าใสมาเด้คอลลาเจนนู่นนี่นั่นว่าไปนะคะนี่แหละทั้งหมดทั้งปวงมีสี่ข้อที่ใช้คำว่า Skin Booster ผลลัพธ์ก็แตกต่างกันไปตามที่อธิบายในคลิป โอเค วันนี้หมอแตงไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย